สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้สะบาสิพาทุกคนมาฮับฟังการที่สะบากำลังจะซ้อมลำเนาะพี่น้อง พอดีอันสะบาได้บทลำมาจากบ้านเนาะ ทางบ้านนาต้าย บ้านดอนแดง พอดีเป็นน้องชายที่ว่าเพิ่นเคยฮ้องเพลงเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้แต่งเขียนกลอนลำแล้วมาให้สะบาลำลองเบิ่งเนาะ แล้วก็สะบาก็กำลังเขียนเนื้อออกมาใส่ปึ้มเนาะพี่น้อง เขียนเนื้อออกมาใส่ปึ้ม เพราะว่าเพิ่นส่งมาทางอันโทรศัพท์เนาะ แล้วสะบาก็เขียนเนื้อออกมาใส่ปึ้ม แล้วตอนนี้แม่นกำลังสิซ้อมเนาะ สะบาได้อ่านเนื้อนี่ประมาณสามครั้งเนาะพี่น้อง อ่านเนื้อเบิ่งแล้วโอเคบ่ ถ้าว่าบ่โอเคเนาะ สะบาก็สิได้มีการดัดแก้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง มีการดัดแก้ เพื่อให้มันมีความคล่องแคล่วเนาะ เพราะว่าสะบาเป็นคนลำ แต่ว่าก็บ่ฮู้เลยเนาะ ได้แต่กลอน เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาบอกว่าให้ลำทำนองตัวนั้นตัวนี้อิหยังหั้นนะ เพราะว่าลำภูไทมันสิมีลำภูไทน้อย ลำภูไทใหญ่เนาะ แล้วแต่ว่าสะบาอ่านเนื้อหาแล้ว สะบาสามารถลำได้ในจังหวะตัวใดเนาะ ก็สะบาสิลองลำเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็คืออันลำตัวนี้จะเป็นลำประจำท้องถิ่นของลาวเฮาเนาะพี่น้อง มันจะมีอยู่อัน เมื่อก่อนมีอยู่สี่จังหวะ แต่ปัจจุบันนี้เนาะ มันก็มีห้าจังหวะ มีอยู่ห้าจังหวะเนาะพี่น้อง มีอยู่ห้าจังหวะก็คือลำสะเพาะแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ ลำประจำท้องถิ่นของลาว โดยเฉพาะก็คือของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ที่ลำที่สะบาจะลำนี่ เป็นลำภูไทเนาะ ซึ่งมันมีอยู่ห้าจังหวะ ก็คือหนึ่งจะมีลำภูไท ลำตังหวาย ลำบ้านซอก ลำคอนสวรรค์เนาะ อันนี้มีสี่จังหวะในเบื้องต้น ลำตัวที่ห้าก็คือลำตะโอยเนาะ ลำตะโอย ซึ่งเป็นจังหวะที่ห้าเนาะ เป็นของชนเผ่าพี่น้อง เจ้า โอเค เดี๋ยวมันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง สะบาสิใส่เสียงสดลองเบิ่งเด้อ ว่าสะบาสิซ้อมได้บ่ แล้วกะเดี๋ยวสิลองอัดเสียงส่งไปให้เจ้าของเขียนกลอนเบิ่งเนาะว่าโอเคบ่ เอาสำเนียงแบบนี้ หรือว่าทำนองแบบนี้ได้บ่ ผ่านบ่ แล้วสะบากะสิ ถ้าว่าโอเคเนาะ สะบากะสิไปลองเข้าห้องอัดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เจ้า เดี๋ยวติดตามรับชมนำกัน รับชมรับฟังนำกัน แล้วก็ตำหนิส่งข่าวมาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวใดเนาะ ตัวใดอยากให้สะบาดัดแก้ แต่ว่าแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าสะบาหั้นน่ะ บ่ได้ลำมาประมาณจักปีแล้ววะ ที่ว่าสะบาเคยลำประจำเนาะ แท้ๆ ก็แม่นตั้งแต่สะบายังเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา แต่สะบาเฮียนจบก็แต่ปี 2006 เนาะ สะบาเฮียนจบมาปี 2006 หลังจากนั้นก็แม่นได้ไปร้องไปลำอยู่ตามงานเล็กๆ น้อยๆ แบบว่าไปเห็นเจอมีงานและมีหมู่คู่ มีอ้ายเอื้อยน้อง มีผู้ที่ว่าเขาเจ้าเคยฟังเสียงแล้วก็อยากฟัง แล้วก็บอกให้ขึ้นไปลำให้ฟังแหน่อยู่เวทีนั้นนี่เนาะ สะบาก็ได้ขึ้นไปลำ แต่ว่าความจริงสะบาก็บ่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ดอกเนาะพี่น้อง บ่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดใหญ่ แต่ว่าผ่านมาก็เคย มีแต่เคยไปแสดงเนาะพี่น้อง เคยขึ้นโชว์ไปออกงานนำพักนำรัฐเนาะ เพิ่นเอาไปแสดงในนามนักแสดงว่าซั่นซะ ฮับเชิญเนาะพี่น้อง บ่เคยได้ว่าไปทำมาหากินหรือว่าຮັບຈ້າງຮັບບາຍທາງດ້ານສາຍນີ້ເນາະ. ເຈົ້າເນາະ ກໍຄືສະບາບໍ່ໄດ້ລຳມາດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນກະນ້ຳສຽງເນາະ ອາຍຸກໍຫຼາຍແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່ານ້ຳສຽງກໍຄືຊິບໍ່ຄືເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ສຽງກໍຊິແບບບໍ່ມ່ວນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າຍ້ອນໃຈມັກໃຈຮັກ ຍັງຄິດຢາກຮ້ອງຢາກລຳຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກຮ້ອງຢາກລຳ ຢາກຮັກສາວັດທະນະທຳຂອງເຮົາເອົາໄວ້ເນາະ ຄືລຳສີ່ຈັງຫວະນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຫາຍາກຫຼາຍ ເພາະວ່າສະບາກະຢູ່ໃນໂຮງຮຽນເນາະ ກະຍັງຊອກຫານັກຮ້ອງໝໍລຳ ແຕ່ວ່ານັກຮ້ອງນີ້ຊິມີຫຼາຍ ແຕ່ວ່າມັນກໍຊິອອກສະໄຕແບບສະຕິງ ຫຼືວ່າແບບສະໄຕໄວລຸ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຊິມີຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າເປັນປະເພດໝໍລຳນີ້ເນາະ ໝໍລຳປະຈຳທ້ອງຖິ່ນນີ້ຫາຍາກເລີຍແຫຼະເນາະ ເກືອບຊິບໍ່ມີເນາະ ແລ້ວກະຄັນຊິເວົ້າແລ້ວຫັ້ນນະ ເປັນຍ້ອນຫຍັງ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ເນາະ ຍ້ອນແຮງຈູງໃຈບໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າລຳນີ້ລາວເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ປະໄດ້ຖິ້ມເນາະ ເພິ່ນກໍນິຍົມຊົມຊອບຮັບຟັງຢູ່ຄືກັນ ແຕ່ວ່າຄົນລາວເຮົານີ້ ເດັກນ້ອຍໃໝ່ເກີດໃໝ່ໃຫຍ່ລຸນນີ້ ບໍ່ຢາກລຳແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງກະສາເຫດກະໜຶ່ງອາດຈະເຂົາບໍ່ໄດ້ຟັງຫັ້ນນະເນາະ ບໍ່ໄດ້ຟັງ ແລ້ວກະເລີຍເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າລຳບໍ່ເປັນ ໜຶ່ງກະລຳບໍ່ເປັນ ສອງມາກະໃຈບໍ່ມັກວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ປູກຈິດສຳນຶກ ບໍ່ໄດ້ຟັງມາເລື້ອຍໆເນາະ. ແຕ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເຮົາ ຫຼືວ່າລຸ້ນຜູ້ມີອາຍຸແດ່ນີ້ກໍຊິມັກຟັງລຳເນາະ ແຕ່ວ່າສະບານີ້ ສະບາບອກເລີຍວ່າ ສະບາມັກຟັງລຳມາຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ນ້ອຍໆແມ່ນມັກຟັງລຳ ແລ້ວກໍມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ເຈົ້າ. ແຕ່ວ່າມາຊ່ວງໜຶ່ງສຽງຕົວເອງບໍ່ມ່ວນ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າເຮັດໃຫ້ຕົວເອງບໍ່ຢາກຟັງລຳປານໃດເນາະ.
ແຕ່ກັບມາຕອນນີ້ເລີຍຄິດຢາກຫວນຄືນອະດີດເນາະ, ຢາກຮື້ຟື້ນ, ຢາກກັບຄືນ, ຢາກນຳເອົາວັດທະນະທຳນີ້ມາເຜີຍແຜ່ຕື່ມເນາະ, ຢາກເປັນອີກແຮງໃຈໜຶ່ງໃນການຊ່ວຍທາງດ້ານວັດທະນະທຳເນາະ, ເພື່ອເປັນການເຜີຍແຜ່ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຂອງພວກເຮົາໄດ້ຮັບຟັງ ແລະກໍໄດ້ຮູ້ຈັກເອົາໄວ້ເນາະວ່າ ລຳລາວເຮົານີ້ມີຈັງຫວະແບບໃດແດ່ເນາະເຈົ້າ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປຟັງນຳກັນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງຫຼາຍສະບາ. ໂອເຄ ແລ້ວຕົກລົງແລ້ວຊິໄດ້ຟັງຢູ່ບໍ່ເນາະ ລຳນີ້ວ່າຊັ້ນແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າ ໂອເຄ ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພໄວ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຂໍລຳກ່ອນເນາະ. <coughs> ໂອ້ຍ ນໍລະທ່ານຜູ້ຟັງລຳເອີຍ, ໂອ້ນໍ ຂໍເຊີນຊວນເດີພີ່ນ້ອງ ຊາວລາວນ້ອຍແລະໃຫຍ່ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ແລະຢູ່ໄກ ເຊີນມາຫຼິ້ນແລະແວ່ຊົມແດ່ເດີ ແດ່ເດີ. ເຊີນເດີ ເຊີນມາຊົມປ່າຟ້ານີ້ ຢູ່ໃນເຂດຖິ່ນດອນແດງ ພວມປົວແປງດອກສາຍທາງ ສະດວກເດີນແລ້ວເດີທ່ານ. ນີ້ແລ້ວໃນກາງໜອງປ່າຟ້ານັ້ນ ມີຂົວເດີນດອກທ່ຽວໄຕ່ ມີສາລາຢູ່ທ່ານ້ຳ ຍັງຄອຍເຈົ້າມາແວ່ຊົມ ທ່ານເອີຍ ທ່ານເອີຍ. ໂອ້ຍ ນໍລະເຜົ່າຜູ້ໄທເອີຍ ເພິ່ນວ່າໜອງປ່າຟ້ານໍແຫ່ງນີ້ ເປັນເຂດນໍສັກສິດ ຢ່າໄດ້ພາດອກກັນຄິດ ກໍ່ກວນທຳລາຍມ້າງ ໃຫ້ພ້ອມພາດອກກັນສ້າງ ພັດທະນາໃຫ້ເຮືອງຮຸ່ງ ໃຫ້ຢູ່ຄູ່ກັບພີ່ນ້ອງ ຄຽງຂ້າງເຜົ່າຜູ້ໄທ ຄຽງຂ້າງເຜົ່າຜູ້ໄທແນ່ເດີ ແນ່ເດີ. ໂອ້ນໍ ປວງປະຊາໃນເຂດກຳ ໃນທ້ອງຖິ່ນດອກດອນແດງ ພວມປົວແປງດອກສ້າງສາ ພັດທະນາດອກເມືອງບ້ານ ປວງປະຊາຮ່ວມກັນເຂົ້າ ລວມເປັນພະລັງໜຶ່ງ ຕ້ອນຮັບແຂກນໍຕ່າງດາວ ໂອ້ຍ ເຊີນເຈົ້າມາແວ່ຊົມແທ້ນາ ແທ້ນາ. ໂອ້ ย โนละทิน ผู้ไทเอ้ย ท่านเอ้ย มีปลาฝาน้อยใหญ่น้อย ปะปนกันอยู่ ชาวบ้านเอิ้นว่าควายตู้ มากินข้าวให้ท่านชมนั่นแล้ว นั่นแล้ว นี่แล้ว นอกจากชมปลาฝาแล้ว ยังมีแนวให้ชมต่อ หัตถกรรมและพื้นบ้าน มีไว้ให้ท่านชม ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย โอ้ยโน โอ้โน เดือน 11 โน ยับเข้ามาต่อเดือน 12 มาสะลองดอกงานบุญ ลองกระทงในหนองนี้ จั่งว่าประเพณีของชาวบ้านดอนแดงตั้งแต่ก่อน จนมาฮอดทุกมื้อนี้ ฮักษาไว้อย่าได้ลายเท่ใด ท่านเอ๋ย โอ้ย โนละท่านผู้ฟังลำเอ๋ย จั่งว่าพอแต่มาดอกถึงนี้ ลำภูไทขอลาก่อน ขออวยพรให้ทุกท่าน จงยืนมั่นคู่สู่คน จงยืนมั่นคู่สู่คน ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย ลาแล้ว ลาแล้ว โอเค จบแล้วพี่น้อง เจ้า โอเคเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นการซ้อมเสียงของสะบาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใด ช้าโพดบ่ หรือว่าจั่งใด พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้การร้องการรำของสะบา เพื่อที่จะสืบต่อเด้อเจ้า <laughs> เจ้า โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สะบาก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการฝึกซ้อมเสียง น้ำเสียง เสียงลำประจำท้องถิ่นของแขวงสะหวันนะเขตของพวกเฮาเนาะพี่น้อง ก็คือลำภูไทเชิญเที่ยวหนองปลาฝา อยู่ที่บ้านดอนแดง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตของพวกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเที่ยวสะหวันนะเขต หรือว่ามาเที่ยวลาวของเฮาก็เนาะ เชิญเที่ยวชมได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นปลาฝา เป็นหนองบักใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็มีปลาฝาอยู่หั่นมาหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ หลายร้อยๆ ปีแล้วเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าอายุอานามเพิ่นน่ะประมาณเท่าใด แต่เพิ่นก็บอกว่าเป็นหลายๆ ร้อยปี มีปลาฝาจำนวนมากมายพี่น้องอยู่ในหนองนั่นเนาะ แล้วก็หนองจะบ่มียามแห้งพี่น้อง เจ้า ขอเชิญเด้อ เชิญไปแวะชมแวะเที่ยวกันแหน่เนาะพี่น้อง เนาะ สำหรับคลิปนี้สะบาขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สบายดี.